สวัสดีครับผมเอกคนหลงกล้องนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆแต่งรูปด้วยมือถือนะครับพร้อมกับแจกโทนในท้ายคลิปครับผมก็นั่นก็คือโทนนี้ครับผมผมขอเรียกมันว่าโทนเขียวดาร์กแล้วกันนะครับก็ถ้าอยากรู้ว่ามีวิธีการทำยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และไปชมกันเลยนะครับผม ครับผมเมื่อเราเข้ามาในแอป Lightroom แล้วให้เรากดที่ตรงนี้นะครับเราจะไปเพิ่มรูปภาพของเราเข้ามาใน Lightroom นะครับเมื่อเราเจอรูปของเราแล้วก็ให้กดที่รูปของเรานะครับแล้วก็กดเพิ่มครับผมโอเคครับเมื่อเราเพิ่มรูปภาพของเราเสร็จแล้วนะครับให้เราไปที่รูปทั้งหมดครับผมจากนั้นก็ให้กดที่รูปภาพของเราครับก่อนอื่นต้องให้รูปภาพของเพื่อนๆเนี่ยคล้ายๆกับรูปภาพของผมนะครับเพื่อที่จะใช้โทนนี้แล้วจะเหมือนที่สุดนะครับให้เราไปที่แสงครับผม แล้วก็การรับแสงเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆจะปรับนะฮะอันนี้ก็คือค่าความสว่างนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็คอนทราสต์นะครับ -6 ครับผม ไฮไลท์เนี่ย -40 ครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมาครับเงาเนี่ยเราจะ บวก 60 ครับผม สีขาวเนี่ยเราจะ -31 ครับ โอเคประมาณนี้นะครับส่วนสีดำเนี่ย เราจะเพิ่มให้มันเป็น 11 นะครับหรือว่า 10 ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือการปรับแสงให้กับรูปภาพของเรานะครับเมื่อเราได้แสงแบบนี้แล้วให้ไปที่ Curve ครับ ปรับตามผมเลยนะฮะตรงนี้ 1 จุดนะครับ แล้วก็ให้ไปตรงนี้อีก 1 จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก 1 จุดนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เพิ่มนิดนึง ด้านล่างนี่ก็คือ ความมืดนะฮะว่าเราจะเพิ่มหรือว่าจะลดนะครับตรงไหนของรูปภาพที่มันมืดนะฮะเราก็สามารถที่จะมาเพิ่มตรงนี้ได้นะฮะ แต่เราเล่นแค่นี้พอนะครับส่วนข้างบนนี้ก็คือค่าความสว่างของภาพนะฮะจุดไหนที่สว่างถ้าเราอยากให้สว่างมากก็เพิ่มนะครับและจุดที่มันสว่างมากไปเราจะให้มันลดก็ ลดได้ตรงนี้นะครับประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ไปที่สีแดงครับ สีแดงก็ปรับตามผมเลยนะครับ และไปที่สีเขียวครับ สีเขียวก็ให้ปรับตามผมเลยนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ปรับตามผมได้เลยนะครับ โอเคจากนั้นก็เสร็จสิ้นครับผม แล้วเราก็ไปที่ ตรงนี้ครับ อุณหภูมิเนี่ยเราจะเพิ่มมันสัก 3% ก็พอแล้วนะครับ ความสดของสีเราก็จะลบ6นะครับ ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็ความอิ่มของสีเราจะลบ8นะฮะ ขาดขาดเกินเกินไม่เป็นไรนะฮะ เกินนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นก็ให้ไปตรง Mix ครับผม ตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะที่เราจะปรับสีผิวหรือว่าปรับสีของรูปภาพของเรานะครับ เราจะปรับสีแดงก่อนนะครับ เฉดสีให้เราเร่งเป็น 21 นะครับ ความอิ่มของสีนะครับ 17 ครับผม ความสว่างนะครับให้เราลบ 23 ครับ ก็สีส้มครับ สีส้มเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อผิวเรานะครับ เราจะปรับแต่งยังไงอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้มีผลต่อสีผิวของเรานะครับ ประมาณนี้ครับผม สีต่อไปนะครับ เราจะไปเล่นกับสีเหลืองครับผม เฉดสีเนี่ยให้เราบวก 27 นะครับ ความอิ่มของสีเนี่ยให้เราลดเลยนะครับ ให้มันสุดๆไปเลย จะเห็นได้ว่าสีผิวก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ความสว่างให้เราบวกเป็น 50 ครับ จากนั้นก็สีเขียวครับ สีเขียวเนี่ยเป็นสีที่สำคัญใน EP นี้นะครับ เพราะว่าเราจะปรับสีเขียวให้มันเป็นโทนดาร์กนะครับ เฉดสี 16 ครับผม ความอิ่มของสีนะครับ ลบ50 ครับ ความสว่างครับ ลบ18 ครับ ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้าครับ ให้เราบวก 13 ครับ ความอิ่มของสีเนี่ยลด 67 ครับ ความสว่างเนี่ยให้เราเพิ่มประมาณ 45 ครับ ไปที่สีน้ำเงินครับ เฉดสีลบ10 ครับ ความอิ่มของสีลบ40 ครับ ความสว่างเนี่ยลบ5ครับ ต่อไปไปที่สีม่วงครับผม เฉดสีเนี่ยเราจะไม่ยุ่งนะครับ ความอิ่มของสีเนี่ยลบ45 ครับ ความสว่างเนี่ยให้เพิ่มไปที่ 10 ครับ จากนั้นก็สีชมพูครับ เฉดสีเราจะไม่ยุ่งเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ไปที่ความอิ่มของสีนะครับ เราจะลบ 35 ครับ ความสว่างเนี่ยเพิ่มไปที่ 5 ครับผม โอเค จากนั้นก็เสร็จสิ้นครับ นี่ไงล่ะครับ ตอนนี้เราทำโทนเขียวดาร์กได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือก่อนแต่งนะครับ แล้วก็หลังแต่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำโทนเขียวดาร์ก ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมนำไปประยุกต์ใช้กันได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะฮะมีเพื่อนที่ชอบถ่ายรูปนะฮะแต่ว่าแต่งรูปแม่งไม่เป็นเลยนะครับ ก็ให้แชร์คลิปนี้นะครับไปให้กับเพื่อนๆของเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแจกโทนแล้วก็จะมาสอนแต่งรูปกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม